สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ละครสัตว์ดิจิตอลอันยิ่งใหญ่ และฉันก็คือเคน ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวตลกปอมนี่ แม่จ๋าคนเหล่านี้คือใคร ฉันอยู่ในบ้าน เป็นโบที่สวยจริงๆ โอ้สวัสดีทุกคน ฉันคือรากาตา ไงเพื่อนๆ เป็นไงบ้าง เด็กซน ฉันคือกระต่ายแจ็ค ฉันชอบแครอท นี่จะเป็นการแสดงที่แท้จริงของเรา ดูให้สนุกนะทุกคน และเราจะเริ่มกันแล้ว แม่จ๋ากดปุ่มไหนดีนะ งั้นเป็นปุ่มนี้แล้วกัน น่ากลัวจังเลย เยี่ยมมากเลือกได้ดีปอมนี่ แค่เวทมนต์นิดหน่อยเราจะราดน้ำที่แย่ที่สุดลงไป เฮ้ยเหม็นจังเลย เออใช่แล้วต้องรีบกำจัดมันก่อนจะหายใจไม่ออกนะ มันคืออะไรเนี่ย เมือกเหนียวๆสีเขียวโอ๊ยมันเหมือนน้ำมูก แล้วก็มีกลิ่นเหมือนตดที่เลวร้ายที่สุดเลย โอ้ให้ตายน่าขยะแขยง มันคือน้ำมูกมังกรเหรอแย่ที่สุด โอ้ ช่วยด้วย โอ้ดูเหมือนว่าเราต้องช่วยปอมนี่แล้ว งั้นก็ ทันทัน โอ้ดีใจจังได้กลับมาตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่มีเมือกน่าขยะแขยงอยู่ ตลกจังเลย เอาละปอมนี่เลือกแล้ว หมายความว่าได้เวลาของรากาต้าต้องกดปุ่ม ปุ่มเยอะมากไม่รู้จะเลือกปุ่มไหนดีอะ เอาปุ่มนี้แล้วกัน เคนขออะไรดีๆนะ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่มีเวทมนต์ก็ทำสิ่งนี้ไม่ได้ ฉันขอเสนอป๊อปคอร์นถังใหญ่ให้เธอ นี่อาจเป็นถังที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะ โอ้อะไรกันเนี่ย มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ ฉันได้กลิ่นที่คุ้นเคย ไม่น่ากลัวสักนิดมันคือป๊อปคอร์นโชคดีจัง ฉันชอบมันมากๆ และสามารถกินได้เป็นกำๆมือเลย เธอชอบหรือเปล่า โอ้ไม่นะ ตาฉัน โอ้ นี่มันคืออะไรอะ เอาไม่นะ ลูกตามาอยู่ในนี้ได้ไง แย่ที่สุดเลย โอ้ ขอบคุณนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย อย่าหนีไปไหนอีกนะ โอเคนะ แล้วใครต่อ ดูเหมือนว่าได้เวลาของแจ็คส์แล้ว ในที่สุดก็ตาฉัน พร้อมแล้วล่ะ โอ้เย่เขาได้รับน้ำผึ้งหวานหวาน กินให้อร่อยเลยนะ โอ้โห เป็นกลิ่นที่ไม่ธรรมดาแล้วก็หอมหวานมาก ต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวก่อนนะ มันคือน้ำผึ้งจริงๆ ฉันชอบน้ำผึ้งหวานหวาน เจ๋งไปเลย ทั้งอร่อยแล้วก็มีความสุขด้วย ดีใจนายชอบ โอ้ ในรังมีผึ้งอยู่ด้วย เอออะไรกันเนี่ยผึ้งเหรอ ช่วยด้วย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะผึ้งฉันไม่ได้กินน้ำผึ้งของแกนะ เฮ้ย มันมีออกไปแล้วค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ยใครเป็นคนโยนรังผึ้งใส่ฉันนะ รังผึ้งอะไรไม่รู้เรื่องเลย เรามีแต่ challenge ครั้งนี้กดปุ่มไหนดีนะ หรือจะปุ่มนี้ดี ไม่ ปุ่มนี้ ไม่ ฉันตัดสินใจแล้วปุ่มนี้แหละ สีเหลือง ขอเวลาสักครู่มาดาม เธอได้ถั่วแดงใส่ซอสมะเขือเทศรออยู่ มันอร่อยจนต้องเลียนิ้วเลย แต่ไม่ต้องแบ่งนะ โอ้ไม่นะ ฉันได้รับอะไรเนี่ย อะไรก็ได้ยกเว้นที่เปียกๆน่ากลัวและน่ารังเกียจแบบนี้ ฉันเกลียดถั่ว ฉันไม่ชอบเลยอย่า ไม่ต้องร้องไห้นะเด็กน้อย ฉันทำเสร็จแล้ว ฉันไม่ชอบสิ่งนี้ ดูฉันสิ ฉันจะไม่กินมันด้วยซ้ำ นาขยะแขยง เธอไม่ชอบถั่วเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ปอมนี่ เธอพร้อมเลือกหรือยัง จำจีมะเขือปอแปะ ไม่นะ ปุ่มนี้ดูไม่ดี ฉันชอบสีแดงมากกว่า บางทีอาจจะเป็นของอะไรก็ได้ เธอเลือกแล้ว หมายความว่าในเวลาที่ปอมนี่ของเราจะได้กินยาสีฟัน และก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี อ๋อ พอแล้ว เคนหยุดนะ ฉันเลอะเทอะไปหมดแล้วอ่ะ อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยง ลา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 โอ้เป็นอะไรไปปอมนี่ เดี๋ยวฉันแปรงฟันให้เธอด้วยนะ แปรงเหรอ ทำไม ฮะสนุกจังเลยฉันชอบอ่ะ ถูหลังให้ด้วยนะขอบคุณ เจ๋งอะเคน ด้วยความยินดี ใครเรียกหาฉัน แจ็คพร้อมเลือกแล้ว ย่า โอ้ ฉันกดแรงไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันได้ยินว่ามีคนกดปุ่มในนี้แหละ วิเศษเลย และแจ็คของเราก็ได้ซีเรียลสายรุ้งหวานหวาน เขาโชคดีจริงๆ ฉันอยากกินเองเลย มันคืออะไรเนี่ย ว้าว ฉันได้ซีเรียล นี่มันเจ๋งไปเลยอะ ขอบคุณนะเคน ยินดีเสมอเพื่อนของฉัน แต่นายโอเคไหม ฮะ ฉันมีความสุขสุดๆเลย ในนี้มีซีเรียลวงแหวนมากมาย กินได้ทั้งปี แล้วมีอะไรอีกไหม เรามีนมไง ซีเรียลยิ่งอร่อยขึ้นเมื่อกินกับนม โอ้ ฉันหนาว เคนหยุดได้แล้ว ฉันหายใจไม่ออก หมดแล้วล่ะตอนนี้ กระต่ายของเราได้ของสัมมนาเต็มที่ แจ็คมีความสุขไหม โอ้ไม่นะ ฉันมองไม่เห็นเขาแล้ว แจ็ค โอ้ ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าหนาวชะมัดเลย ฉันไม่อยากเลือกผิดอีกแล้ว การเลือกปุ่มนี้ยากจริงๆ หวังว่าฉันจะไม่พลาดนะงั้นเป็นปุ่มนี้ฉันพร้อมต่อสู้แล้ว เลิกโบกไม้โบกมือแล้วพวก ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย เธอได้รับนูเทลล่าถังใหญ่นี่คือความฝันที่เป็นจริงไม่ใช่ของขวัญธรรมดา กลิ่นคุ้นๆน่ะโอ้ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลต รสชาติคล้ายนูเทลล่าด้วย ว้าวต้องอย่างนี้สิมันคือนูเทลล่าจริงๆสุดยอดนี่คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยอืมมีความสุขจัง ขอบคุณนะเคนนี่มันอร่อยมากๆงั้นก็เป็นไงเป็นกัน ฉันเลือกแล้ว วิเศษไปเลย ปุ่มนี่ของเราได้เฟรนช์ฟรายกล่องใหญ่ยักษ์ กินให้อร่อยนะ มันคือแมลงสาบหรือเปล่าฉันกลัวแมลง โอ้เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าฉันได้มันฝรั่งทอด ต้องอย่างนี้สิอืมทั้งอุ่นเค็มแล้วก็กรอบด้วย เอ๊ะ แล้วซอสมะเขือเทศล่ะโอ้ฉันลืมไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะอ๋อ นี่ไง เธอจะชอบยิ่งกว่าเดิม ยูฮู เดี๋ยวก่อนนะมันคือซอสมะเขือเทศจริงๆใช่ไหม ใช่แล้วของจริง เจ๋งไปเลยอ่ะ เอาล่ะฉันต้องเลือกแล้ว งั้นขอบนปุ่มสีแดงสีแดงไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ฉันได้ยินคนกดปุ่มแล้ว และมันก็คือ ไส้กรอกอันเดียวแค่นี้เหรอ ขอมากกว่านี้ได้ไหม สักครู่ ขัดข้องทางเทคนิคอะเออ อะไรกันเนี่ย ต้องอย่างนี้สิฉันชอบไส้กรอกมากๆสุดยอดฉันจะกินให้หมดเลย โอเค ขอบคุณมากนะฉันมีความสุขจัง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบละครตอนไหนที่สุดในละครดิจิตอลนะแล้วเจอกันใหม่เพื่อนๆบาย